ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เอ่องาน F O C นะครับ Cygnus Hyoga มาส่งแล้วครับ โอ้โห ชุนเพิ่งมาส่งได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ เฮียวกะตามมาติดๆเลยครับ เดี๋ยว ไปแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ ท่าเดิมเลยนะครับ มาเป็นกล่องคอร์สนะครับ แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าตัว Cygnus เนี่ย กล่องใหญ่กว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็แบนกว่าคนอื่นนะครับ คิดว่าคงมีแค่ชั้นเดียว แล้วก็ยัดทุกอย่างมาให้ครบ เดี๋ยวไปเอาออกมาดูกันครับ ครับ Artwork นะครับ ก็ทำเป็น cloth box เหมือนเดิมนะครับ แต่ cloth box ตัวนี้อย่างที่บอกแบนราบมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปแกะออกมาดูคงมีชั้นเดียวอย่างที่คิดไว้นะครับ ครับออกมาแล้วก็แบนนะครับ แล้วก็มีแค่ชั้นเดียวจริงๆด้วย อันนี้ต้องยืนถ่ายนะครับ เพราะว่ากล่องใหญ่มากนะครับ เป็นแนวนอนครับ ไม่ได้มีสองชั้นแบบชุน ก็จะทำให้อันนี้ดูใหญ่เทอะทะนิดนึงออกมาแล้วครับ ก็ชิ้นส่วนไม่มีอะไรมาก เอฟเฟกต์น้อยมากเลยครับตัวนี้ แทบไม่ค่อยเห็นเอฟเฟกต์เลย ก็จะมีฐานเล็กนะครับ ฐานเล็กนี่ไว้ตั้ง object ต่างหากได้ ฐานใหญ่อันนี้ตั้งรวมกับตัว body นะครับ เอ่อฐานเล็กนี้ตั้งเอฟเฟกต์อันนี้คือเอฟเฟกต์นะครับ มีแค่นกแล้วก็ตัวเอ่อน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ตัวเฮียวกะ แล้วก็กล่องคอร์สหัวเฮียวกะ เอฟเฟกต์นิดหน่อยครับ อันนี้น่าจะเร็วมากครับ แป๊บเดียวน่าจะเสร็จ เอ่อ ตัวนี้เอฟเฟกต์น้อยกว่าทั้งเซย่าทั้งชุนทั้งอีคิเลยครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่าเอฟเฟกต์ไหนอยู่ตรงไหนแล้ว เดี๋ยวลองมาไปประกอบกันไป ครับไฟเฮียวกะนะครับ จะเป็นไฟนิ่งๆนะครับ ก็จะเหมือนกับชุนแล้วก็เซย่านะครับ มีอิคิตัวเดียวที่เป็นไฟที่ขยับได้วูบวาบนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูที่มืดกัน ครับ ในที่มืดนะครับเฮียวกะ ความสว่างก็จะสว่างอยู่แค่ตัวไอซ์นะครับ แล้วก็ตัวนกนะครับ ที่เป็นคริสตัลใสนะครับเอ่อตัวนี้เนี่ยการประกอบไม่มีอะไรมากเลยครับ เอฟเฟกต์น้อยมาก เพราะฉะนั้นความหัวร้อนก็น้อยตามนะครับ แล้วก็ความสวยงามความคลาสสิกท่าทางนะครับ ได้ผ่านทุกอย่างนะครับ จะมีนิดเดียวนะครับ ก็เอ่อตรงจะงอยติดขานะครับ ตรงนั้นต้องใช้กาวดินน้ำมันช่วยนะครับ แล้วก็ตัวนกเนี่ยมันเป็นการเสียบแบบเอียงๆบนแท่นน้ำแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตัวนกที่เสียบเนี่ยอืมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีอาการเอียงตามมาหรือเปล่านะครับ ก็โดยรวมนะครับ เฮียวกะสวยมากครับ แล้วก็เอ่อเบอร์ที่เราได้นะครับ เป็นเบอร์ สี่สิบแปด นะครับลองมาดูตัวเบอร์นะครับ สี่สิบแปดทับหกสิบ นะครับ รอบนี้เนี่ยเฮียวกะทำมาแค่ หกสิบ ตัวนะครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ ลองดูตัวอื่นนะครับ ตัวชุนที่ได้มารอบก่อนเนี่ย สี่สิบสี่ นะครับ ทับหกสิบ นะครับ ก็ไม่กี่ตัวเหมือนกัน ไม่เหมือนตัวแรกๆนะครับ อย่างเซย่าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัวนะครับ ห้าสิบสามทับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ส่วนคุณอิคิเองเนี่ย คุณอิคิเองเนี่ย สามร้อย กว่าตัวนะครับ สิบแปดทับสามร้อย นะครับ ก็ชุนกับตัวเฮียวกะนะครับ น่าจะมีคนสั่งน้อยนะครับ อีกหน่อยไม่รู้ราคาจะเป็นยังไงนะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไป ไปชมภาพสวยๆกันต่อดีกว่าครับ